ทำเอาโบแวนด้าน้ำตาซึมกลางงานนิทรรศการคิดถึงปอเลยละค่ะเพราะนอกจากจะรวมคนรักปอทฤษฎีในงานแล้วยังเต็มไปด้วยภาพถ่ายแห่งความทรงจำที่คุณแม่คนสวยเป็นคนเลือกมาเองเกือบทั้งหมด
หาหลายๆท่าน รวมถึงถ้าได้ดูจากแสดงน้องๆนะคะที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญของ
แถมในงานนี้แม่โบยังอัปเดตด้วยว่าน้องมะลิเตรียมเข้าโรงเรียนแล้วด้วยนะ
สิงหานี้น้องก็จะเข้าเรียนแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันแรกจะร้องไม่ร้องนะ
อย่างคุณแม่เองตื่นเต้นขนาดไหน
กลัวจะร้องไห้แทนมารี <laughs> แต่คิดว่าไม่น่าจะร้องนะที่เดาๆเพราะว่าตัวเขาก็ชอบคนเยอะๆอยู่แล้วอะชอบเล่นชอบอะไรอยู่แล้ว
มีหวิววิวมีใจหายไหมคะเพราะน้องต้องไปเรียนแล้วช่วงระหว่างวันเราจะไม่ได้อยู่กับเขา
นั่นสิ <laughs> เนี่ยแหละเป็นช่วงที่โบคิดแล้วว่าโบจะทำอะไรดีนะ ไม่ให้ว่างไม่ให้แบบ คือคงไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวแน่ๆ ถ้าอยู่แล้วแย่แน่
อันนี้คือเรื่องโรงเรียนแถวไหนไหมคะ
เลือกแถวบ้านค่ะ เป็นโรงเรียนพี่ปอเลือกค่ะ
ก็ตามแผนเดิมที่พี่ปอวาง
ตามแผนเดิม
ก่อนหน้านี้
พี่ปอเป็นคนดูให้คนแรกค่ะ แล้วก็แต่ก่อนก็ขี่มอไซค์ผ่านไปผ่านมาตลอดอะไรเงี้ย แล้วเขาจะบอกว่าเอออยากให้เรียนโรงเรียนนี้เพราะมันใกล้บ้านเพราะเขาไม่อยากให้มารีใช้ชีวิตอยู่ในรถนานนะคะ